สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสมพรการช่างคือเก่าละครับ มื้อนี้มาส่งลูกค้าอยู่คอนสารชัยภูมิครับผม ลูกค้าสั่งรุ่นโชคมากครับตัวท็อปของสมพรการช่างครับผม หลังจากที่ประกอบติดตั้งให้พ่อใหญ่ลุยเลยครับผม ไปแล้วครับ กับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เบิ่งความคล่องโต ของสมพรเลี้ยวหันเลี้ยวเลยล่ะครับผม ไปแล้วครับ เครื่องเป็นคูโบต้า 9.5 แรงครับผม พ่อใหญ่ก็60กว่ามวนปัญญังล่ะครับ นี่นะครับสเต็ปการเลี้ยวอ้อมโพนอ้อมต้นไม้ครับผม
อื่นมีแฮงก็มาดอกทานนะ ไล่ไปเอานิ่งๆเลยนะ ไล่ไหลมามันทูเลยนะ มาก็ตอนเลี้ยวแล้วเก่งดีวะ ว่า โอ้โหเอาไว้อยู่
เมื่อกี้ขึ้นนั่งน้ำเพลินครับ คนทายเมื่อยก็เลยขึ้น เหยียบตรงนี้ โค้งเป็นโค้งสยามแท็กเตอร์ครับผม2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง ผ่านเล่าใส่แค่ใบเดียวครับ มองใดบ่เข้าห้องก็ยืนกดซอยก็ได้ครับผม ข้างต้นไม้เฮาลบมันก็ลบตามนะครับผม ครับมื้อนี้ก็รับชมประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีหยังก็โทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามกันได้ครับ 088-551-6529 สมพร การช่าง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมครับ นี่ครับความนุ่ม โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ